สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ บ่าวกรุง Channel สารพัดงานช่างนะครับ วันนี้ผมจะมาทำฝ้าเพดานนะครับ โดยมีอุปกรณ์ช่วย 2 ตัวนะครับ ก็คือปืนยิงตะปูแรงดันสูงตัวนี้นะครับ แล้วก็คีมย้ำโครงซีลายตัวนี้นะครับ มาดูพื้นที่ที่จะทำกันเลยนะครับ พื้นที่ที่จะทำก็คือตรงนี้นะครับ ในจุดนี้นะครับ ส่วนข้างนอกผมจะยังไม่ทำนะครับ ก็ปล่อยโล่งไว้ก่อนนะครับ ปล่อยโล่งๆอย่างนี้ไว้ก่อนนะครับ รองบประมาณก่อนนะครับ เราจะทำตรงนี้ก่อนนะครับ ปิดตรงนี้นะครับ เพื่อจะได้ดูสวยงามหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นผมจะยิงฉากสังกะสีก่อนนะครับ ติดกับผนังก่อนนะครับ ฉากสังกะสีตัวนี้นะครับ โดยใช้ปืนยิงตะปูนะครับ เสียงดังมากเลยนะครับ นี่นะครับ ยิงเสร็จก็จะอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ถือว่าสะดวกสบายไปอีกแบบนะครับ <laughs> เดี๋ยวต่อไปผมจะยิงเป็นโครงเมนนะครับ ใส่จุดนี้นะครับ ข้ามฝั่งมาถึงนี่นะครับ สำหรับไอ้ตรงนี้นะครับ ตรงเหล็กนี่นะครับ ผมจะทำเป็นสเต็ปลงมานะครับ เป็นขยักลงมา ต่ำจากเหล็กลงมา 10 เซนนะครับ แล้วก็ยิงยาวไปถึงนู่นเลยนะครับ จะลดระดับลงมาจากเหล็ก 10 เซนนะครับ แล้วก็แผ่นปิดเข้าไปนะครับ โดยผมจะยิงโครงซีลายตรงนี้นะครับ ติดกับเหล็กนะครับ ให้ยื่นลงมานะครับ 10 เซน แล้วก็ยิงแผ่นปะเข้าไปนะครับ ผมจะทำเป็นเหล็กอย่างนี้นะครับ แล้วก็ยิงเป็นน็อตยิงเหล็ก ยิงใส่กับเหล็กนะครับ ตัวนี้ผมจะใช้เป็นฉากสังกะสีนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ใช้คีมย้ำให้ติดกับเหล็กซีลายที่เราทำไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ย้ำไว้ก่อนแผลนึงนะครับ เพื่อนๆอาจจะดูว่ามันไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ แต่พอเราใส่แผ่นเข้าแล้วมันก็จะช่วยยึดกันทำให้มันแข็งแรงขึ้นได้นะครับ ขั้นตอนนี้เป็นการยิงโครงซอยนะครับ โครงซีลายด้านล่างนะครับ ดูไอ้โครงที่เรายิงเสร็จแล้วนะครับ ไปดูใกล้ๆนะครับ เพราะว่า ตอนทำมันไม่มีใครถ่ายให้นะครับ ก็เลยต้องถ่ายไกลๆ มันจะเห็นไม่ชัดนะครับ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันเลยนะครับ หลังจากที่ยิงเสร็จแล้วนะครับ ขึ้นบันไดมาซะสูงเลย นี่ก็คือรอยย้ำนะครับ <coughs> ย้ำคีมย้ำนะครับ ก็จะอยู่นะครับเรียบเสมอนะครับ ถ้าเราเอาน็อตยิงมันจะ เวลาเรายิงแผ่นใส่มันจะเป็นนูนๆนะครับ มันจะไม่สวยนะครับ เดี๋ยวมาดู ตรงตะปูนะครับปืนตะปูที่ยิงเข้าไปนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้เราสามารถตีออกได้นะครับไอ้ตรงพลาสติกนะครับ อันนี้ยิงใส่กับเสาปูนนะครับ เสาหล่อสำเร็จนะครับ แข็งนะครับ ก็สามารถยิงเข้าได้เหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าสะดวกสบายไปอีกแบบนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็มายิงแผ่นกันเลยนะครับ สำหรับแผ่นยิปซัมที่ผมยิงนะครับ จะเป็นแผ่นที่เหลือจากที่ทำในห้องนอนนะครับ มันก็เลยความยาวจะไม่เท่ากันเท่าไหร่นะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาตัดออกทีหลังได้นะครับ เสร็จไปด้วยดีครับ สำหรับงานฝ้าเพดานของเรา จุดประสงค์คือผมปิดตรงนี้ก็คือจะให้มันสวยงามนะครับ เวลาเหลียวไปจะได้ไม่โบขึ้นไปเนาะ ส่วนข้างนอกนี่ผมยังไม่ได้ทำนะครับ รองบประมาณก่อน ข้างนอกก็ปล่อยโล่งไว้อย่างนี้ครับ ส่วนไฟก็จะห้อยลงมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีบาร์ แล้วก็ห้อยโซ่ลงมาอย่างนี้นะครับ ส่วนด้านนอกนี่ก็คือปล่อยโล่งไว้ก่อนนะครับ รองบประมาณก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยทำทีหลังครับพวกนี้ นี่ครับ ปล่อยโล่งๆไว้อย่างนี้เลยนะครับ ห้องโถง โถงข้างนอกครับ ส่วนในห้องนอนก็คือ ฉาบเสร็จหมดแล้วครับ ติดผนัง ติดเพดาน แล้วก็ฉาบเรียบร้อยครับ รอทาสีครับ ก็ลองซื้อมาใช้ครับ ไอ้ปืนยิงตะปูเนาะ กับคีมย้ำก็ คีมย้ำโครงนะครับ ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับ ก็จบไปแค่นี้ก่อนนะครับ รองบประมาณก่อนนะครับ พวกนี้ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆครับ บ้านของเราครับ ทำเองสร้างเองครับ ทำไปเรื่อยๆครับ มีงบอะไรก็ทำไปเรื่อยๆครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปเพียงแค่นี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ